สวัสดีนะครับ แต่ในคลิปเมื่อกี้มันไม่ค่อยเสียงมันไม่ค่อยไอ้นี่เนาะนะครับพี่ก็ลืมตรวจสอบพอดีรีบลงข้อมูลไปนะครับก็ไม่เป็นไรนะก็ดูทั้งคลิปนั้นแล้วก็เดี๋ยวมาฟังพี่พูดหรือว่าบรรยายสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับ วันที่ 29 นะครับ 29 มีนานี้นะครับก็จะประกาศรับสมัครนะครับ ประกาศรับสมัครอย่างเป็นทางการอันนี้ก็คือเป็นเหมือนลักษณะของ teaser นะครับประกาศรับสมัคร <coughs> ของสป.ก็คือสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมก็จะเป็นเหมือนกับหน่วยงานหนึ่งของกระทรวงกลาโหมนะครับ ก็จะมีอยู่หลายที่นะไม่ว่าจะเป็นลพบุรีนะครับราชเทวีนะสป.ศรีสมานนี่อยู่ใกล้ๆนะครับแล้วก็ตรง วัดพระแก้วนะครับตรงนั้นน่ะตรง <coughs> เขาเรียกปืนใหญ่พญาตานีตรงนั้นน่ะนะครับ ก็มีหลายที่นะครับสำหรับสถานที่ทำงานนะทีนี้ก็เป็น รับเป็นส่วนกลางนะครับ ก็จะมีทั้งในหารสัญญาบัตรนะครับมีทั้งในหารสัญญาบัตรที่อ่านดูเมื่อกี้ก็จะเป็น11อัตรานะครับ11อัตรานะแล้วก็ ในทหารประทวนก็11อัตราเหมือนกันนะครับ11อัตราเหมือนกันแล้วก็พนักงานราชการเนี่ย เกือบ เล็งไว้ประมาณเกือบ40นะประมาณ40นิดๆนะครับรวมกันก็ประมาณเกือบ70อัตราเลยนะครับเกือบ70อัตรานะ ก็วุฒิคุณวุฒิตำแหน่งเนี่ยชื่อตำแหน่งเนี่ยอะไรออกมาแล้วนะครับตำแหน่งอะไรออกมาแล้วแต่ว่าคุณวุฒิเนี่ยยังไม่ออกมานะครับเดี๋ยวต้องรอคุณวุฒิอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือเตรียมตัวไว้แต่ว่าพี่จะพูดคร่าวๆนะครับว่าสัญญาบัตรมีอะไรนะครับ ประทวนมีวุฒิอะไรแล้วก็ พนักงานราชการมีวุฒิอะไรนะครับ พูดถึงของสัญญาบัตรก่อนแล้วกันนะครับสัญญาบัตรเนี่ยเล็งไว้เนี่ยคือไม่ได้เชิงโซนวิศวะเลยนะครับมีวิศวะอาจจะมีสัก1 ถึง 2ตำแหน่งนะครับส่วนมากก็จะเป็นพวก เกี่ยวกับเสมียนตรานะครับกรมเสมียนตราเนี่ย งานธุรการงาน เป็นเจ้าหน้าที่เหมือนกับลักษณะเป็นนายทหาร เป็นวุฒิทั่วไปดีกว่าพี่มองว่าน่าจะเป็นวุฒิการจัดการนี่ซะเยอะนะครับ วุฒินิติศาสตร์อาจจะมีของสหผู้หญิงนะครับ แล้วก็วิศวะเนี่ยอาจจะมีพวกงานโครงการสำนักแผนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็พวกวิทยาศาสตร์อาจจะมี เป็นทาง โรงงานวัตถุระเบิดนะครับก็ คาบเกี่ยวประมาณนี้เดี๋ยวต้องแต่มองแล้วเป็นวุฒิทางศิลปศาสตร์ซะเยอะนะมองดูนะครับก็เดี๋ยววันที่29จะรู้ผลนะครับ ส่วนประทวนเนี่ยก็เป็นเจ้าหน้าที่เป็นเสมียนเป็นอะไรก็เยอะนะครับเป็นช่างนิดหน่อยนะครับอาจจะมีทั้งช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มีช่างไฟฟ้านะครับ เป็นพลขับก็น่าจะเป็นสายช่างนะครับ แล้วก็เป็นพวก เจ้าหน้าที่โรงงานวัตถุระเบิดเนี่ยอาจจะเป็นสายช่างนะครับช่างอาจจะมาแรงนะครับ แล้วก็เป็น งานบริการทั่วไปก็อาจจะเป็นวุฒิในศิลปศาสตร์นะครับในแนวไม่ใช่เขาเรียก วุฒิ <coughs> อาจจะมีพาณิชย์นะครับโซนพาณิชย์ประมาณนั้นนะครับมีทั้งชายหญิงนะสัญญาบัตรก็มีทั้งชายหญิงเหมือนกันนะครับไม่ค่อยได้แบ่งนะอาจจะมีพวกพลขับผู้ชายช่างอาจจะเป็นผู้ชายแน่นั้นนะครับแต่ก็มีผู้หญิงเข้ามาเยอะอยู่แล้วก็สหหญิงเมื่อกี้น้องแอมนี่เป็นสหหญิงของสปนะครับ ก็ พอดี เขาเป็นคนแนะนำอะไรให้ลูกของเพื่อนมาเรียนติวกับพี่นะครับต้องขอบคุณน้องแอมด้วยนะครับ น้องแอมนี่ก็เป็นสหหญิงนะครับ น่าจะเป็นวุฒิทางพาณิชย์นี่แหละนะครับอาจจะมีม.6 ด้วยนะครับลองดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวคุณวุฒิต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนพนักงานราชการเยอะเลยนะครับเยอะแต่ว่าสายช่างนี่มาแรงมากนะครับ ช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์ช่างกล ช่างยานยนต์โอ้มาเยอะแล้วก็พนักงานบริการนะครับมีทั้งม.6 พนักงานบริการทั่วไปม.6 นะครับมี เสมียนก็อาจจะเป็นช่วงพาณิชยการอาจจะมีคอมพิว อะไรเขาเรียกคอมพิวเตอร์ธุรกิจอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะมีเนาะก็เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนะครับวันที่29 มีนานี้ก็วันพุธนะครับวันพุธที่ถึงนี้ก็ น่าจะประกาศแล้วนะครับว่ามีคุณวุฒิอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็คือเป็นคอยมาเป็นแบบเหมือนกับ teaser เป็นหนัง teaser นะครับเป็นหนัง teaser ให้เป็นหนังตัวอย่างว่าเอ้ยเดี๋ยวจะมานะอะไรเงี้ยนะครับก็ให้เตรียมตัวไว้เนาะเพราะว่า มันมีประกาศรับสมัครนะครับของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับก็ ยังไงก็ขอ เป็นกำลังใจให้น้องๆแล้วก็ลองเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวเนาะก็ เดี๋ยววันที่29ก็จะรู้ว่าคุณวุฒิอะไรนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ถ้าคิดเห็นว่า คลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เนาะก็ ส่วนรอดูคุณวุฒิก่อนนะครับดูตำแหน่งดู พอวันที่29ก็จะมีตำแหน่งมีวันสอบ มี วิชาที่สอบนะครับถ้าใครแบบ คิดว่าโซนไหนที่พี่พอจะติวได้พี่ก็จะติวนะครับเปิดติวแน่นอนนะครับโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณมดด้วยครับสวัสดีครับ เลิกงานแล้วจะ6 โมงแล้วมั้งเนี่ยโอเคครับ